ใครที่อยากมีความรักดีๆ ครอบครัวที่อบอุ่นเงินงานก็ต้องมาที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวอาจจะเป็นเจ้านายรัก ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาก็มาตรงนี้เลย มีครบจบที่เดียว
Menhoro วันนี้ท่านผู้ชมเราอยู่กันที่ถนนสีลมใช่ไหมหมอฝ้าย
ใช่ค่ะ
วันนี้หมอฝ้ายพาผมมาไหว้พระที่ไหนครับ
วันนี้มาไหว้ที่วัดแขกสีลมค่ะไหว้พระแม่อุมาที่นี่เนี่ยเก่าแก่มากนะคะ มีมาเป็นร้อยปีเลย ใครที่อยากมีความรักดีๆ อันนี้ไฮไลท์เลยนะคะ ความรักที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่นเงินงานก็ต้องมาที่นี่เหมือนกัน
ก็เรียกว่าครบแล้วดิ
ครบเลย อันนี้คือปกติทั่วไปเนี่ยเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็มีของไหว้ข้างในแหละนะคะ แต่ฝ้ายเนี่ยจะบอกแค่ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ ว่าวิธีการไหว้ที่ดีที่แนะนำควรทำยังไงเนาะก็มาด้านนี้เลยนะคะ
อะไรบ้าง
ก็เมื่อกี้นี้สั่งไว้แล้วนะคะ ก็เป็นมะนาวอย่างนี้
นี่
นะคะมะนาวเนี่ยจะช่วยขจัดสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลออกไป ก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลีบกุหลาบกับดอกบัว ดอกบัวเนี่ยไหว้พระแม่ลักษมีในเรื่องของการเงิน
โอ้
การเงินโชคลาภร่ำรวยก็ไปก็อันนี้เลย
โอเค
อันนี้คือความรัก และยังไม่พอค่ะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อขนมต่อด้วยนี่เลยด้านนี้เลย
แค่นี้เหรอ เอายังไม่พอ ด้านนี้เอานี่เหรอ
ใช่นี่สัมภาษณ์ที่เขาได้เลย
โอ้ สวัสดีครับ
นี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ถามนิดนึงอย่างพระแม่อุมาหรือ
ค่ะ
พระพิฆเนศเนี่ยครับท่านชอบทานอะไรอะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นพระแม่อุมานะคะจะเป็นบัฟฟี่
ทอฟฟี่
มีสีแดงกับสีขาว
เป็นขนมของพราหมณ์อย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นขนมของท่านเป็นขนมโปรดของท่าน
ขนมของท่านที่ท่านกินทานคนเดียวเลย
ใช่ใช่แล้วก็ความหมายแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันตัวเอง
อ่าฮะ
ถ้าเป็นอันนั้นเขาจะเกี่ยวกับการงานครอบครัวความรัก
อ๋อการงานครอบครัวความรัก
อย่างของพระพิฆเนศท่านจะมีลาดูกับโมทกะ
อ๋อ
ลาดูคือความอุดมสมบูรณ์ค่ะโมทกะคือความสุขความเจริญ
แล้วผมกินได้ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะเราไหว้เสร็จแล้วเราสามารถทานได้เป็นสิริมงคลกับเรา
นี่เขาก็จะมีเป็นชุดๆนะคะ เป็นชุดใหญ่เลย เป็นขนมมงคล9อย่างก็จะรวมหมดเลยนะคะไหว้พระแม่ลักษมีพระแม่อุมา
ค่ะนี่ค่ะข้างในนี้ได้
พระพิฆเนศนี่แบบนี้เลย
นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็น
นี่คือ
ค่ะ
รวมมงคลใช่เป็นมงคลเก้าอย่าง
ของเก้าอย่าง
ก็คือสำหรับบางคนนะคะ อยากจะแบบไหว้เพิ่มก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ ก็จะมีนม
เออ
มีเป็นแบบธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
อ๋อ
คุณน้าจะเอาไหมจะรับไหมหรือว่าเดี๋ยวไปรับข้างในมี
ไปรับข้างในแล้วกัน
ข้างในมีอีกเนาะ
ไป หมอฝ้ายเข้ามาในนี้แล้วสิ่งแรกที่เราเห็นด้านซ้ายมือ คือท่านสามคนคือใครบ้าง
พระแม่ ตรงกลางเลยคือพระแม่อุมานะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะเป็นพระพิฆเนศแล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งก็คือขันธกุมารนะคะขันธกุมารเนี่ยก็จะเป็นลูกพระแม่อุมาอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
อ่าฮะ พระพิฆเนศ อ่าฮะ อ๋อรูปพระแม่อุมาก็คือมีพระพิฆเนศกับ่ขันพระอุมา
ใช ใช่ค่ะแต่ว่า อันเนี้ยองค์เนี้ยเกิดจากพระศิวะ แต่องค์เนี้ยเกิดจากขี้ไข่ของพระแม่อุมา
ขี้ไข่
ใช่ค่ะ ไม่สงสัยเหรอคะทำไมพระพิฆเนศถึงมีเศียรเป็นช้าง คือตอนแรกเนี่ยเขาก็เป็นหัวเป็นเศียรเด็กธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แม่เขาอาบน้ำบำเพ็ญเพียรอยู่ข้างใน พอพ่อศิวะกลับมา เจอใครก็ไม่รู้ ก็เลยบอกว่าจะเข้าไปข้างใน ลูกพ่อลูกไม่รู้จักกัน แล้วองค์เนี้ยก็เชื่อแม่มาก ไม่ให้เข้า ก็เลย รบราฆ่าฟันกัน สุดท้ายลูกก็ต้องแพ้พ่ออยู่แล้ว โดนตัดหัว พระแม่อุมาออกมาก็เลยโกรธมาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้เศียรของพระพิฆเนศนะ จะทำลายล้างโลก ก็เลยต้องรีบไปหาเศียรสุดท้ายเจอช้าง ก็เลยเอาเศียรช้างนี่แหละมาใส่ แล้วก็เหมือนสถาปนาค่ะ บอกว่าให้พระพิฆเนศเป็นที่สุดของเทพ
อ๋อ
ทุกครั้งในการไหว้เทพต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนไหว้พ่อไหว้แม่ด้วยซ้ำ
โอเคพูดขนาดนี้แล้วโอ้โหประตูแรกยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย
<laughs> ค่ะ
โอ้โหได้ความรู้เยอะมากอ่ะหมอฝ้ายนำหน่อยเดียว
ค่ะ มา
ไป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 โอ้โหเข้ามาข้างใน ใหญ่เท่าไหร่อ่ะหมอฝ้าย
80 บาทค่ะ
80 บาท
เนี่ยก็
ขอตังค์จ้าจ้าจ้าโอ้หมอฝ้ายชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยแหมมีรูปพระพิฆเนศด้วยวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนี่เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ได้อันนี้ของหมอฝ้ายเป็น
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะของฝ้าย ได้พระแม่ค่ะ พระแม่อุมา
พระแม่อุมามาแล้วไงต่อเนี่ยหลักการต่อไป
ใช่ ก็คืออันเนี้ย80 บาทของเราชุดใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดเล็กก็60 บาท
โอ้ต่างกัน20 บาทชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย
ใช่ ชุดใหญ่ไปเลยท่องคาถาพระพิฆเนศได้ไหมคะ
โอ้โหไม่ได้เลยฮะ
<laughs> นั่งเลยค่ะนั่งเลยเดี๋ยวนั่ง
ต้องคุกเข่าหรือนั่งยังไงครับ
ลงไปเลยค่ะคุกเข่าก็ได้
นั่งกันไปเลย นั่งงี้แล้วกันครับ
เอาที่เราสะดวก
เข่าข้อไม่ดีฮะ
<laughs> ก็ โอมสีคเนสายะนะมะหา
โอม โอ้ยากแล้วฮะ ยากแล้วฮะโอมความจำสั้นนะโอม
<laughs> สามจบ โอมสีคเนสายะนะมะหาแค่นี้นะคะเราก็เอาธูปไปปักข้างใน
โอมสีคเนสายะนมหะ
ส่วนคำอธิษฐานเนี่ย
ทูบ
เราต้องไปอธิษฐานตรงนู้น
ตรงนู้นคืออะไรอ่ะ
ตรงนู้นเนี่ยคือพระแม่อุมาที่มาจากอินเดีย
ว้าวว้าวว้าว
นะคะ และจะมีพราหมณ์จริง ๆเลยทำพิธีให้เรา น่ะ พราหมณ์จะถามชื่อเราก่อนว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรโอ้นี่มีเสียงในฟิล์มด้วย
<laughs> เราก็ต้องบอกชื่อนามสกุลเขา
โอเค
และเขาก็จะพูดภาษาพราหมณ์ เหมือนสรรเสริญให้เราว่าเอาวันนี้เราคุณอาร์ตเนี่ยมาไหว้พระแม่ขออะไรก็ไปไหว้ตรง
อ๋อไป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  โอ้โดยรวมเนี่ยก็วัดแขกจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมมาแป๊บเดียวนะเพราะว่าจริงๆพื้นที่เขาไม่ได้กว้างอะไรไม่ได้ใหญ่
ไม่ได้ใหญ่มากใช่ใช่
มาแป๊บเดียวแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่
แหม่สุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย มันต้องมีการเรียกว่าเครื่องรางกลับบ้านอะไรหน่อยไหมมิ
<laughs> ได้ค่ะก็ที่นี่ก็จะมีเครื่องรางของขลังด้วยนะคะด้านหน้าเลย
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อยแหม่ตาม step มาแล้วต้องมีเรียกว่าเครื่องรางกลับบ้าน ทำรายการนี้เนี่ยก่อนจะรวยเนี่ยอาจจะจนไปก่อน
เอ้ยไม่มีแต่รวยขึ้นค่ะยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปโดยไม่สิ้นสุดโอ้มีการโฆษณาให้คนอื่นด้วย
โอ้
เดี๋ยวให้พี่ สุชินใช่ไหมครับ
ครับ
พี่สุชินแนะนำหน่อย
ได้
อันนี้เราทำไงต่ออันนี้เราบูชาแล้ว
บูชาเสร็จแล้วต้องไปทำพิธีเปิดเนตร
เปิดเนตร
มาแล้วมาแล้วนะเดี๋ยวได้มาอีกคนหนึ่ง
นี่ไง
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
เน้นทำพิธีบูชาไฟให้ด้วยนะ
Speak Thai? A little bit, right? Normally, what is your language?
Tamil.
Native language? India?
Indian, Tamil, South Indian.
โอเค มันคือพิธีเบิกเนตรใช่ไหมฮะ อันนี้คืออะไรครับ
น้ำมนต์น้ำมนต์
แล้วทำไง กิน
Holy water.
กินได้อาบได้เอาไปผสมน้ำอาบได้กินได้
ล้างหน้าตรงนี้เลยได้นะ
ได้
โอเคตอนนี้อยากล้างหน้าแล้วโอเค
Touch and pray.
ทัชยับ
अधिप्रोक्ते वङ्गुणे सकल भाग्ये सद्गुणे विशेषे विशिष्टायामस्यामस्मिन् कृपजाताः
ถนนพงธนาครับ
सर्वेषां क्षेम आरोग्यदाः सिद्ध्यर्थं स्वामिनः परिपूर्णकृपाकटाक्षसिद्ध्यर्थम् अष्टकाम्यार्थफलप्राप्तिसिद्ध्यर्थं पपिमहागणपतेः परिपूर्ण अनुग्रह प्रसादसिद्ध्यर्थं मनसा सिञ्चितप्रार्थितकार्याणि शीघ्रमेव जयत्वदाः प्राप्तिसिद्ध्यर्थं महागणपतेः अनुग्रहसिद्ध्यर्थं सिद्ध्यर्थे रजाः नामार्चनं करिष्यामः। ओं पपिमहागणपतये नमो नमः। ॐ।
โอเคหมอฝ้ายเรียบร้อยแล้วผมทำพิธี เรียกว่าครบถ้วนแล้วให้หมอฝ้ายสรุปดีกว่าว่าถ้าใครอยากมาวัดแขกเนี่ยมาได้ยังไงและมาเพื่ออะไรบ้าง
อ่ะสรุปเลยนะคะใครที่อยากขอความรักเน้นๆเลยความรักเนี่ยให้มาไหว้พระแม่อุมานะคะใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาไม่ใช่แค่ความรักชู้สาวอย่างเดียวอาจจะเป็นเจ้านายรักผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาก็มาตรงนี้เลยนะคะในเรื่องหน้าที่การงานก็ไหว้พระแม่ได้แต่ว่าหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไหว้พระพิฆเนศเนาะแล้วก็ในเรื่องของเงินค่ะพระแม่ลักษมีเลยที่นี่มีครบจบที่เดียว
เรียกว่าใครอยากได้อะไรมาที่นี่แล้วกันครบถ้วนกระบวนความโอเคไงวันนี้ขอบคุณหมอฝ้ายมากๆนะเรียกว่าพาผมมาไหว้พระที่วัดแขกเรียกว่าเสริมศิริมงคลทุกอย่างเลยแล้วผมก็ได้เรียกว่าพระพิฆเนศไปบูชาด้วยยังไงขอบคุณหมอฝ้ายครับ
ค่ะ